หนึ่งผมสตาร์ทแล้วนะ
เออ
ไปไปเคลื่อนขบวนเลยครับ
บันทึกบันทึกแล้วเดี๋ยวไปตัดเอา
นะความเร็วแปด ผมรถช้า
ข้างหน้าข้างหน้าประเมินสถานการณ์ด้วยนะ
ผม
ข้างหน้าสเกลคันเดียวได้ไหมแล้วก็อีกคันหนึ่งมามานำขบวนข้างหน้ารถหน่อย
คอยแจ้งด้วยนะว่า สถานการณ์ผิดปกติตรงไหนอะ วัสลีนล็อกรถยัง
แล้วครับแล้วก็
ให้ประกาศบอกเขาด้วยนะว่าเริ่มว่าอะไรยังไง
ไอเขารู้แล้วเขารู้แล้ว
ใครเปิดประตูอะ
ซ้อมไงพี่แบบบางทีแบบว่าจังหวะเขามาจอตูดอะไรเงี้ยถ้าแบบรถตำรวจข้างหลังเสียหลักอะไรเงี้ย
ยิงปืนนะ
ใช่ยิงปืนใส่ยางเขาอะไรเงี้ย
ยิงปืนนะ
ต้องให้เขามาเบียดเราก่อนนะเราค่อยเปิดเปิดยิง อย่าเพิ่งไปเปิดฉากกับเขาก่อน
แล้วเห็นแล้วเห็นอาสามสองแล้ว
อ่าอาร์ สามสอง สีส้ม
อันนี้คืออะไรบัมไม่เต็มที่ใช่ไหม
ใช่ให้เขาบัมได้เต็มที่
ใช่ใช่ใช่ เต็มที่เลย
อืม
เราอย่าลืมใส่เสื้อเกราะกันด้วยนะ
เสื้อเกราะทุกคนยังอ่ะทุกคนใส่เสื้อเกราะด้วยนะ
ใส่แล้วครับใส่แล้วใส่แล้ว
เอาละครับ
เกาะกันอะไรไม่ได้นะตอนเนี้ย
วี เอ็น เอส เอ็กซ์ ข้างล่างเพียบเลย
อ่าทางขวามา อ่าเขาชนแล้ว
เจตเตอร์มา
ยิงยางนะยิงยางนะ อ่าไป
ไปเลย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 
อย่าอย่าให้แตกอย่าให้แตกขบวนอย่าให้แตกขบวนรีบไป
รถหลัง
ขึ้นหน้าหน่อยขึ้นหน้าหน่อย
รถรถหลังหลังอย่ายิงนะ
ขึ้นหน้าเลยขึ้นหน้าเลยขึ้นหน้าเลย
อย่ายิงนะไอ้มองอย่ายิงนะไอ้มองอย่ายิงไอ้มองอย่ายิง
อ่า เขาพยายามบล็อก เขาพยายามบล็อกเรา
ยิงรถเขาอย่างเดียวอย่ายิงตัวเขานะ
ไปเลยไปเลยไปเลย พยายามคุ้มกันรถอย่าให้คว่ำอ่ะรถคนผู้ต้องหา
ขอกำลังเสริมด่วนขอกำลังเสริมด่วน
กำลังเสริมพยพยายามคุ้มกันรถหน่อย
กำลังเสริมด่วน
เออวัดทำไงก็ได้อย่าให้คว่ำนะวัด
สองแปด
อย่าให้รถคว่ำ
เอ่อ อย่าให้รถคว่ำ
มันจะทำให้รถผมคว่ำ
แล้วปล่อยไป
เออวัดวัดอย่าคว่ำนะวัด
แต่คว่ำอย่างเดียวนะ
มันทำให้รถผมคว่ำ
ขันใหญ่ขันใหญ่ขันใหญ่เอาขันใหญ่
เฮ้ย
เอ้ยอย่าคว่ำอย่าคว่ำ
วัดคุมดีวัดคุมดี
อย่าคว่ำนะ
ไปเลยวัดไปเลยไปเลย พยายามเราพยายามพยายามเบียดไม่ให้เขาแซงพยายามบล็อกไว้พยายามบล็อกไว้ พยายามบล็อกไว้เลยบล็อกไว้เลยให้รถคันนั้นไป บล็อกไว้บล็อกไว้ อาร์ แปด อาร์ แปด หลุด อ่าวัดวัดอย่าอย่าคว่ำ พยายามช้าๆก็ได้ช้าๆบล็อกไว้เลยบล็อกไว้เลยอย่าให้คันหลังมาชน
รถผมยางแตก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเลยไปเลย พยายามบล็อกบล็อกใหญ่เขาแซง วัดวิ่งตามเส้นทางปกตินะอย่าอ้อมนะ ไปกลับรถข้างหน้า
ครับโอเคโอเค
ไปออกขวาข้างหน้า เออมีรถหลุดไปคันนึง
ข้างหลังมีสี่คันสี่คันครับข้างหลัง
อ่าบล็อกไว้มีมีเหมือน อาร์ สามสอง หรือคูมะนี่แหละหลุดไปคันนึงตามวัสลีนไปอยู่
เจอแล้วกำลังตามไปครับ
เออเป็นผู้หญิงขับคุรุมะ
ไปไหนอะ
วัดวัดผิดเส้นทางหรือเปล่าวัดวัดต้องตรงไปเมื่อกี้ วัดผิดเส้นทางวัดถอยกลับมาผิดเส้นทาง
เราต้องเข้าทางนู้นแล้ว
เออใช่ไปใกล้หน่อยเรายิงยางเขาแต่เดี๋ยวผมจะเอา taser ยิงตัว
เฮ้ยยางแตกได้ไงอ่ะ
อ่าให้ให้วัสลีนถอยหลังบล็อกเลยบล็อกเลยอย่าให้เขามานี่วัสลีนถอยหลัง ยางแตกเอา taser ยิงตัวได้
อ่ะแปดกระจกไม่พังไม่แตก
อ่า
ล่วงแล้ว ล่วงล่วง
อ่าไปเลยไปเลย
ทางนี้เหรอ นี่ปะ
ไปเลยไปเลย เออวัด บล็อกเลยบล็อกเลยบล็อก อาร์ สามสอง
โอ้ยเออ
เนี่ย เดี๋ยว
บล็อก อาร์ สามสอง มี อาร์ สามสอง หลุดไป
เราจะพังแล้วผมบอก
วัดไปไหนวัด
ไหน
มันมาข้างหลัง
วัดถอยกลับมา โอ้ยวัด
เรือคนถูก
บอกผม
ใน จี พี เอส มันไม่ได้บอกเส้นทางเหรอ
เอาวัดไปย้อนกลับไปย้อนกลับไป
ย้อนกลับไป
เฮ้ยเร็วๆมันจะกลับไปโอ้ยยิงกู
เร็วเร็วเร็ว เอา taser ยิงตัวเลย
ไม่ เอ้ย
วัดไปเร็วเร็ววัด อย่าคว่ำอย่าคว่ำ
อุ้ย
เออนำขบวนหน่อยนำขบวนหน่อย
มันจะเริ่มพังแล้ว
ไปเลยไปเลย
พังแล้ว
วัดปิดเส้นทางวัดวัดต้องออกซ้าย
นี้เราน่าจะลงแล้วล่ะถ้า
วัดออกซ้าย
ไม่ยิงไม่ล่วง
เอ่อผบครับหลุดรถ นำผู้ต้องหาจะไม่ไหวครับ
วัดออกซ้ายหน่อยไม่จนกว่ารถจะไปไม่รอดอ่ะค่อยลง
เบียดเร็วรถจะพังแล้วเรียกพวกมา
โอ้ย
ไปเลยวัดไปเลย
วัดออกซ้าย เออแจ็คกี้ไปตรง อาร์ สามสิบสอง หน่อย
โอ้ยควันมองไม่เห็น
วัดออกซ้ายพยายามออกซ้ายให้ได้
โหน้ำมันก็จะหมดเอาแล้วชีวิตตัดหมดแล้ว
ยิงตัวเลยยิงตัวเอาเอา taser ยิงตัว
อะไรอะไร
อะไรเราอะ
เอา taser ยิงตัว
เราอะ
รถตู้รถตู้พยายามเบียดอยู่อะสกัดรถตู้ออกไปหน่อย เอารถตู้ออกไป เออสมหมายถอย
เลยไปเลย
ถ้าถ้ารถรถขนผู้ต้องหาพัง รถคนคนที่อยู่บนรถผู้ต้องหาอย่าเพิ่งลงนะเดี๋ยวรถตำรวจจะลงไปแล้วก็ถือถือลูกซองกันทุกคนเลย คุ้มกันคุ้มกันก่อน ไปรถพังยัง
รถ
เอาลงมาลงมา
ยังรถยังไปได้อยู่
เขากำลัง
วัดไปวัดไปวัดออกซ้าย พยายามพยายามคันหลังช่วยเข็นหน่อยช่วยเข็นรถขนผู้ต้องหาหน่อย
กำลังเสริมหน่อย
ติดแล้วเฮ้ยติดแล้ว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 ลงเลยอุ้ย
วัดยังรถรถไปได้ต่อไหมวัด
เหมือนจะติด
อ่าถ้าถ้าไปไม่รอดแล้วแจ้งเลยนะ
ติดแล้วครับติดแล้วติดแล้ว
ไปไปไม่รอดแล้วใช่ไหมรถตำรวจถอยถอยคุ้มกันก่อนไอ้คนบนรถอย่าเพิ่งลง เอาลูกซองออกมาเลยเอาลูกซองออกมา
เขาบอกเขาบอก
เอาลูกซองออกมา
แล้ว
ยกมือขึ้นยกมือขึ้น
ชาลียังไงครับชาลียังไงต่อเขาตั้งคำสั่ง
ยกมือขึ้น
มาเราไม่สามารถขยับไปไหนได้
ยกมือขึ้นยกมือขึ้นยกมือขึ้นนั่งลง
สถานการณ์ในนี่ประตูด้านหลังลงปิดประตูด้านหลังลง
ลงจากรถครับลงจากรถ
โอ้โหโดนตบด้วย
อ่านั่งลงไว้นะนั่งลงไว้นั่งลงพยายามบอกให้เขานั่งลงก่อน
แม่งให้กูเล่นเลย
นั่งลงนั่งลงไว้อย่าอย่าลุก
ก็บอกอย่าแป๊บนึงไม่ควักไม้
สถานการณ์ข้างล่างที่คลายหรือยังครับ
สมไม้ไป
อ่าอย่าเพิ่งลงมานะอย่าเพิ่งลงมา เดี๋ยวเคลียร์สถานการณ์ก่อน
เฮ้ยมึงโอ้โหเล่นขี้โกงคนตำรวจอ่ะ
หมดยัง
โอ้โหเทสเตอร์เทสเตอร์ก่อนให้กูได้เล่นบ้างกูพังตั้งแต่
เดี๋ยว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 อันนี้
ยาง
อันนี้อันนี้ซ้อม
อ่าลงลงมาเลยลงมาเลยแต่ผู้ต้องหาไม่ต้องลงนะวัสลีนลงมา เออซ่อมรถตำรวจคันหนึ่งผู้ต้องหาลงมาแล้วยกมือขึ้นเอาปืนเล็งผู้ต้องหาไว้ ลงลงมาแล้วยกมือขึ้น ยกยกมือขึ้นนั่งลง นั่งลง คุมไว้ก่อนนะซ่อมซ่อมรถตำรวจให้คันหนึ่ง
คันนี้ไงคันใหญ่
อ่าพาพาเขาไปขึ้นรถตำรวจใส่กุญแจมือ เดินเข้าไปใส่แจมือคนหนึ่ง
สภาพดีสุด
อ่าหารถที่หารถที่สภาพดีสุดพาผู้ต้องหาไป
เดี๋ยวซ่อมให้คันเนี้ย
คันเขียวป่ะคันเขียวอ่ะ
ซ่อมซ่อมคันนี้อยู่ซ่อมคันนี้อยู่ ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
เขาซ่อมอยู่วัด
เอ่อโจรไม่ต้องตกใจนะ
ชี้
มันจะเปลี่ยนสองอย่างจะเป็น
เสริมเข้ามาอีกแล้ว
ไม่กระจาย
อะไรนะ
ไม่ไม่นี่อันนี้ฟื้นอันนี้ฟื้น
มึงก็ยิงกันแล้วแบบโป๊ป้าโป๊ป้าไม่กล้าไอ้ชนเลยสิ กูแรงครับเลย
รถมันพังยากเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้นายกเขาแก้รถพังยาก
ลงรถตลอดเลย
โป๊ปะโป๊ปะ
เดี๋ยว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 ให้เขาแก้เรื่องรถเดี๋ยวให้เขาแก้
พังยากจริง
เดี๋ยวให้เขาแก้ให้
โอเค
มันพังมันเป็นยังไงไว้รถสิบล้อเนี่ยยังเห็นเป็นมันมันบั๊กหรือเปล่าวะเหมือนควันขึ้นนานแล้วนะไม่พังเลย
ใช่
ใส่เกาะมาใส่เกาะมา รถใส่เกาะมา เพิ่งใส่เกาะมาล่าสุดเนี่ยแหละ
ช่วยไม่ไหว จริง